อันนี้มาถึง สวนทุ่งนาแล้วนะครับ อันนี้จอดรถเสร็จแล้ว ถุงเงินถุงทอง นอนอยู่ใต้ท้องรถ นะครับ วันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็ ข้าวยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดู การทำกับข้าวก่อน วันนี้มาคนเดียวด้วย นะหุงข้าวกินเองไม่รู้จะสุกหรือเปล่า อันนี้ก็บรรยากาศนะครับมาถึง เวลานี้ อ่า อันนี้มาแล้วครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปดู ต้นจำปีจำปา อันนี้ไก่ป่า นี่นะครับเดินลงมาดูแล้ว นู่นโซลาร์เซลล์ของเรา ต้นจาน เหลืองเชียงราย มาแล้วถึงครัว ผมกำลังก่อไฟนะครับก่อไฟเสร็จแล้ว วันนี้มาคนเดียวก็จะหุงข้าวกินเองนะครับ ประมาณนี้ ไม่รู้จะสุกหรือเปล่าเดี๋ยวคนก่อน สมัยโบราณแม่ผมหุงให้กิน แม่บ้านไม่ได้มาด้วยนะครับไม่สบาย ก็ ผมว่ามันน่าจะสุกอยู่นะ ไม่สุกก็เดี๋ยวจะต้มเอา <laughs> นะครับเดี๋ยวก็ อันนี้ก็ อันนี้คือข้าวที่หุงเองนะครับเป็นข้าวกล้อง เดี๋ยวจะเอาฝาปิด นี่ฝาปิดอันนี้ผมก่อไว้ที่ผมจะให้พี่น้องดูวันนี้เมนูที่ผม จะมากินมื้อเที่ยง นะครับข้าวเช้ายังไม่ได้กินหรอก ไว้ก่อน เมนูวันนี้ก็จะมี ปลานิลครับง่ายๆผมจะ อ่อมปลานิล ไฟกำลังลุกเลย เดี๋ยวผมมาดู เครื่องประกอบก่อนนะครับดูอ c เซสซอรี่มันก่อน อ c เซสซอรี่มันก่อน มันจะยากตอน เดี๋ยว จะยากตอนยกแหละพี่น้องนะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูก่อนเนาะ นี่เครื่อง วันนี้เมนู ไม่ได้ทำเองหรอกผมซื้อมาสามตัว นะครับ ส่วนหัวนี้ หัวตรงนี้จะเอาย่างไว้ให้ถุงเงินถุงทองกิน เดี๋ยวพี่น้องเอ่อผมขอตั้ง อันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งมันอาจจะโยกนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าผม จะไปเอาน้ำปลาร้ากับน้ำมะนาว เปิดมือเนี้ย เข้าไปเนี้ย ใช้มะนาวขวดเลย ใส่เยอะหน่อยนะปลาร้า เสร็จแล้วครับ นี่ผมก็ใส่น้ำปลาร้าไปตะกี้นะครับนี่ก็ แล้วก็ ทำกินเองผมไม่ค่อยอันนี้นะครับนี่ผมก็จะเป็น วันนี้ผมก็จะทำเป็นปลานิล ปลานิลแบบ ยังไงอ่ะ เหมือนอ่อมอะครับแต่ไม่ใช่อ่อมนะ เดี๋ยวจะให้ดูพี่น้อง อันนี้สามตัวนะครับ ผมก็ใส่กะเพราใส่เครื่องแล้วเดี๋ยวคน คนนิดนึงอุ้ยกระเด็น กระเด็นเฉยเลย นี่นะครับ ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยคนให้มันเข้ากัน ไม่รู้จะได้ขนาดไหน เมนูนี้น่าจะได้กินถึงพรุ่งนี้ครับเพราะว่าวันนี้มาคนเดียวแม่บ้านเขาไม่สบาย ก็จะออกมาลักษณะนี้ ก็จะเป็น <coughs> นี่ นะครับ ผมว่าน่าจะได้แล้วนะผมไม่ได้ใส่น้ำเยอะ เอา เอานี้ก็ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ใส่น้ำปลาร้านิดหนึ่งใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องใส่ผมใส่ไปแล้ว อันนี้โอ่งไว้อบไก่นะครับ ใกล้ๆกัน อันนี้คลุกเข้าไปก่อนดีกว่าพี่น้องคลุก คลุกให้มันเข้ากัน อายุเยอะต้องกินปลาครับ ส่วนที่ชอบที่สุดก็คือ เนื้อวัวก็ยังกินเหมือนเดิม แต่มันจะติดฟันนิดนึง เดี๋ยวผมจะมาทำ อ่าวันนั้นพ่อแม่พี่น้องได้เห็นน้องวัวแล้วนะครับ อ่อมน้องวัวไปแล้ว เดี๋ยววันหลังผมจะทำเมนูเกี่ยวกับวัวให้ดู เผื่อเวลาใครมา สวนหรือมาทุ่งนา ที่ ที่ไม่ได้มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เนี่ย ก็ จะได้ได้ทำ คล้ายๆกัน เราไม่ต้องผมเป็นเชฟไม่ต้องตามสูตรนะครับ ไม่ต้องตามสูตร คือเรากินเองเราทำเอง อันนี้ไฟเริ่มลุกแล้วพี่น้องผมจะยกลงไปเลยนะครับนี่ อันนี้เตาถ่านผมอันนี้เตาหุงข้าว นี่ ไม่รู้สุกหรือไงเดี๋ยวผมใส่ปลาลงไปก่อน ผมมาดูข้าวก่อนนะครับผมจะ อันนี้ปลานะครับไฟก็ลุกไปละ ก็ว่ากันนะอุ้ยเอียงครับพี่น้องขอโทษที ต้องนี่ต้องให้มันตรงๆนิดนึง อันนี้คือ ข้าวอุ้ยจะไหม้หรือเปล่าเนี่ย ต้องคนก่อนกลัวมันจะไหม้ เป็นข้าวต้มไปแล้วครับพี่น้อง ไม่เป็นไรผมมีถุงเงินถุงทองอยู่ มีเพื่อนกิน นี่ คนแล้วยังไหม้อีกหรือเปล่าเนาะ แต่ปกติผมเห็นสมัยเป็นเด็กแม่แกจะเทน้ำออกก่อนที่เขาเรียกว่าน้ำซาวข้าวนะแต่ผมไม่ได้เท มันเป็นข้าวกล้อง ก็จะให้มันสุกแล้วมันสุกแล้วแหละผมว่า ก่อนที่มันจะกลายเป็นข้าวต้ม ก็น่าจะประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาฝาปิดไว้เลย นี่นะครับ วิชาลูกเสือ ก็ทิ้งไปหมดแล้ว นี่ หน้าตาข้าวกล้อง ก็ถ่านก็น่าจะ โอเคนะครับเนี่ยถ่านถ่านมันเบาแล้ว ก็เหลือแต่เนี้ย รอปลา เมนูปลา นี่นะครับเมนูปลา นี่ก็เป็นข้าวเดี๋ยวเราจะฝาปิดไว้ เป็นนี่นะครับฝา ปิดไว้เลย ก็ให้มันอบอยู่ ร้อนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้อย่างนี้ก่อนนิดนึงโอ้ยโยเย โอ้ย ไม่ได้เลย ไม่ตรงพี่น้อง ไฟกำลังร้อนแรง ก็ใช้เตาถ่าน อันนี้คือ ปลานิลผู้ปลานิลดีกว่า เหมือนที่ว่าแต่ว่าเป็นสูตรเฉพาะของผมเองนะครับ เป็นสูตรเฉพาะของผมเอง ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนที่อื่น ก็ตำเครื่องใส่ ก็ปลานิลเราก็ประมาณนี้ ก็เตาถ่าน สุกรอข้าวสุก ปลาก็สุก น่าจะสุกพอดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูทีหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาดู อืม อันนี้ตรงที่ผมทำเนาะ กระท่อมหลังเล็ก นี่บรรยากาศนะครับ แดดออกแล้ว อันนี้น้ำจากโซลาร์เซลล์เรามีตลอดนะครับ ถ้าเกิดมีแดดไว้ล้างจาน ไว้เปิดใส่ไว้ล้างจานสบายนะครับ อันนี้ก็ต้นพริก ก็เพิ่งสดชื่น เพราะว่าไม่ได้มาหนึ่งอาทิตย์ห้าวันเจอกันครั้งหนึ่งตามสภาพนะ